ระหว่างการตั้งแคมป์ในป่าเพื่อนของคุณหายตัวไปยามค่ำคืน เมื่อคุณก้าวออกจากค่ายเพื่อไปตรวจสอบ คุณก็รู้ว่าตัวเองหลงทางเช่นกัน October 22เราเข้าเกมเลยเหรอ ไม่มีแบบหน้า start menu เนาะ October 22 ปี 199 อะไรสักอย่างจะไม่ได้เองเนาะ กดที่เพื่อเปิด flashlight กด D-pad กด shift เพื่อวิ่ง เกมค่อนข้างแหลก อะไรสักอย่างเหมือนเลข3ว่าเราไม่ควรไปทางตะกี้นี้ เรากลับทางเดิมดีกว่า โอเค รู้สึกว่าเหมือนจะหลง อะไร เก็บได้ปะ เก็บไม่ได้ อะไรสักอย่างเป็นรูป X มีคำตัวอักษรใหญ่ๆเขียนว่า Hell อุ้ย อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ คล้ายๆอะไรสักอย่างไม่แน่ใจไหนน่าจะเป็นไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ว่าวเนาะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรเอ่ย เครื่องหมายตีนไก่ฮะ ส่วนอันนี้ก็รูปร่างคล้ายๆขนมลูกอมอะไรสักอย่าง แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า สัญลักษณ์พวกนี้ทำอะไรได้ ส่วนอันนี้คือคล้ายๆเป็นลูกศรชี้ไปทางซ้ายกับทางขวา อะไรสักอย่าง ยิ่งเดินไปเริ่มมีสิ่งแปลกประหลาดเยอะขึ้น อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายอันเดิม ดูว่าทำอะไรได้แฮะ ไม่แน่ใจนะว่ามาถูกทางหรือเปล่าอ่ะ จะลองเดินตรงไปดูแล้วกัน อันนี้เหมือนเป็นบ่อน้ำแฮะ ทำอะไรไม่ได้ เราจะลองเดินขึ้นไปทางนี้ดู เผื่อเราจะเจออะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างที่น่าสนใจ บอกตามตรงนะเกมนี้ค่อนข้างที่จะแหลกพอสมควรเลยนะ เอ๊ะ ใครสักคนหนึ่ง ใส่ชุดสีขาวๆ ลองไปทางนี้ดูแล้วกัน ผมจะไม่หันหลังไปแล้วกัน นะ ไม่หันหลังนะ ต้องไปฝั่งนี้ดูแล้วกัน เป็นบ้านแฮะ เสียงใครเหยียบอะไรเอ่ย ไม่มีเนาะ จะเข้าไม่ได้แฮะ นั่นในบ้านเหมือนจะ มีคนอยู่ นั่นใช่เสียงเพื่อนเราหรือเปล่า เราขึ้นไปไม่ได้แฮะ เราสามารถมาทางนี้ได้ หายละ เราเปิดไฟไม่ได้ด้วย ห้องเหมือนจะล็อกแฮะ เข้าไปไม่ได้ เนี่ยโอ้ยสว่างจ้าเลย รูปปั้น ที่มีอะไรสักอย่างเหมือนเลข3เราอยู่ไหน จะลองเดินกลับไป ทางเดิมแล้วกันนะ จะไปไม่ได้แฮะ เฮ้เราขึ้นมาด้านบนได้ เดี๋ยวตอนนี้ก็กลับมาเปิดไฟได้แล้วหรือเปล่า ก้อนหินอะไรสักอย่างไม่เคยเจอ แล้วก็มีพวกผู้คนที่ใส่ชุดขาว ยังเปิดไฟไม่ได้ โอเคเดี๋ยวจะเข้าประตูนี้มาแล้วกันนะ คือว่าเหมือนจะมีชั้นด้านล่างแฮะ ชั้นด้านล่างต้องมีอะไรดีๆเด็ดๆแน่แหละ เหมือนจะต้องขึ้นบนไปแฮะ จะเป็นอย่างนั้น ให้ขึ้นบนหรือว่าให้ออกไปวะ โอเคเราออกไม่ได้แต่ว่าเราต้องขึ้นบนสินะ เราขึ้นบนไป ห้องใต้หลังคาโอเคตอนนี้เราอยู่ห้องใต้หลังคาแล้ว นั่นใช่เพื่อนเราไหม โอเคเหมือนจะเป็นพวก ปีศาจซาตานอะไรสักอย่าง มึงอย่ามานะ มีสัญลักษณ์อะไรไม่รู้เขียนเต็มไปหมดเลย สัญลักษณ์ ปีศาจซาตานอะไรไม่รู้ ต้องไปไหน เหมือนห้องนี้จะเปิด จะเป็นชั้นใต้ดินแฮะ อันนี้ หมายสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง มี X มีคล้ายๆรูปเบ้าตีนไก่ นั่นมันเพื่อนเราหรือเปล่า หรือว่านั่นตัวเรา อะไรเกิดอะไรขึ้น อะไร อะไรสักอย่าง The House in the Woods อะไรต่อ เราโดนจับมัด ขยับตัวไม่ได้เหรอ สามเหลี่ยม อะไรสักอย่าง เรามีแสงไฟออกมา ปีศาจ ปีศาจอะไร ต้องการอะไร ต้องการอะไร อะไรเอ่ย นี่จะเป็นชื่อ คนทำเกมมั้ง เอา แล้วก็ตัดกันดื้อๆแบบนี้เลย ก็ โอ้ย แล้วตัดกันดื้อๆแบบนี้เลย ก็ใครที่ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยละกันนะเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไป ก็สำหรับวันนี้ จะมีแค่นี้แหละนะ ไว้เจอกันอีกที่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน แล้วเราเจอกันใหม่ บายทุกคน